สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิให้มาเบิ่งอั่น ต้นอันนี้เด้อมื้อนั้นนั่น เพื่อนป้าเดือนมาปลูกให้ป้าเดือนไปเบิ่งคลิปอั่นของคุณอิหยังน้อป้าเดือนไปเบิ่งมื้อนี้ป้าเดือนจั่งค่อยรู้จักว่า เขาเจ้าเอิ้นต้นนั่นโกนีมานเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนถามอั่นหมู่ป้าเดือนอยู่หมู่ป้าเดือนก็บ่รู้จักชื่อ บัดบอกต้นเศรษฐีแบบว่าหมู่ป้าเดือนว่า เบิ่งแหน่ต้นอันนี้อาโกนีมานเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่า ป้าเดือนไปเห็นนั่นอยู่ในคลิปเพิ่น จั่งค่อยรู้จักเบิ่ง งามงามพี่น้อง คันแตกกอออกมาบัดนี้เนาะอันนี้หัวตะนั่นเขากำลังสิปลงยอด เบิ่งขนาดป้าเดือนรดน้ำมื้อเช้าก็ยังแห้งอยู่ป้าเดือนสิเอามาหดอีกอยู่ ป้าเดือนสิเอาอั่น ขยายพันธุ์ คันเขาแตกกอมาเนาะขยายจากต้นหนึ่งเป็นสองต้นคือกันกับอันนั้นอันที่ต้นเงินและเงินนั่นต้นแสงเงินแสงทองเนาะค่ะเนาะ ต้นแสงเงินแสงทองอันนี้เพิ่นเอิ้นอโกนิมานพะนะ ป้าเดือนไปเบิ่งคลิปเขาเจ้าจั่งค่อยรู้จัก ไปเบิ่งอั่นเพิ่นแล้วเลยมาว่าโอ้บ่ได้ป้าเดือนเอามาปลูกอั่นกับหมู่มื้อนั้นหมู่เป็นคนปลูกให้ เอามาจากบ้านหมู่ จั่งค่อยรู้จักชื่อบัดนี้รู้จักชื่อแล้วพี่น้องเอ้ย คันบ่ไปเบิ่งคลิปเพิ่นก็เลยสิบ่รู้จักคลิปเลยบ่จักชื่อ นี่เพิ่น เอิ้นชื่ออโกนิมานพะนะ ป้าเดือนเลยนึกว่าแม่นต้นนั่นมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองไปจั่งซี้เนาะ บ่ได้แท้คนละชื่ออีหลี อันต้นมหาเศรษฐีต้นใดน้อที่ว่าหมู่ป้าเดือนนั่นเอิ้นอยู่นั่น คือแม่นต้นนี้เนาะ คือแม่นต้นนี้เนาะกำลังแตกยอดขึ้นมาพี่น้องเห็นไหม กำลังแตกยอดขึ้นมากำลังงาม งามงามนี่ อันนี้รู้จักชื่อแล้วบัดนี้ อันนี้ก็กำลังสิแตกยอดขึ้นมานั่นยอดเขาน้อยๆกำลังโผล่มา อันนี้แตกเป็นนั่นอันนี้ขึ้นมาแล้วพี่น้องมึงนะ แตกยอดโป่งขึ้นมายาวแล้วกำลังสิเป็นนั่นเขี้ยออกมา อันนี้ โอ้ใบไม้ปก อันนี้ยังค่อยรู้จัก ต้นแก้วสารพัดนึกของป้าเดือนอีกกระถางหนึ่งอยู่พุ่นป้าเดือนสิได้จกออกมาอยู่แต่ก่อนมันเป็นนั่นกระถางเขาเองเลยบัดที่นี่ต้นไทรเลยมาเปิดเกิดขึ้นนำเนาะ ป้าเดือนสิไปกิ่มเอามาปลูกไว้อยู่ ใส่กระถาง อันนี้อันแก้วสารพัดนึก เพื่อนป้าเดือนเอามาให้ เพื่อนป้าเดือนก็ขอเขามาคือกันเนาะขอเพิ่นมา บัดนี้เพื่อนป้าเดือนปลูกมีแต่งามๆอันนั้นคือกันอันนั้นนั่นต้นพูนก็แม่นนั่นแก้วสารพัดนึกเพิ่นเอามาให้ป้าเดือน เดี๋ยวป้าเดือนสิไปเอามาไว้นำกันก่อน อยู่ไสเนาะ นี่พี่น้องป้าเดือนสิเอามาไว้นำกันก่อน มาไว้นำกันทางพี้เนาะค่ะเนาะ นี่แก้วสารพัดนึก อันนี้เป็นร้านค้าก็ให้ป้าเดือนมา เพิ่นให้ป้าเดือนมาปลูก กำลังสิเริ่มงาม อันนี้เพื่อนป้าเดือนให้มา อันนั้นร้านค้าเขาให้มากำลังสิงามเนาะค่ะเนาะ เขาให้มางวดก่อนนั่น ป้าเดือนปลูกไว้ บัดทีนี้หอยทากกินของป้าเดือนกำลังสิงาม เลยตายซ้ำ อันนี้ป้าเดือนก็เอาเห็นหอยทากป้าเดือนก็ไปปล่อยเบิดแล้วล่ะ งามงามพี่น้อง โอ้ย มันงามคัก เขาเอิ้นพืชมงคลปลูกไว้ก็นั่น เบิ่งแหน่ ป้าเดือนสิได้ขนเมือบ้านเบิดแล้วบัดนี้ เมือไปไว้ไฮ่เบิดเนาะ บอกลูกแล้ว มื้อนี้ป้าเดือนก็โทรบอกลูกแล้ว บอกว่าให้มาขนของแม่ไป ก็สิใช้รถปิกอัพสองคันหมด จั่งค่อยสิขนเบิดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นสิได้เอาไว้เป็นที่ เอาโต๊ะเอาหยังมา เพิ่นสิได้อยู่ อันนั้นมันนั่น อันปลูกของเพิ่นแล้วมันนั่นลามมาโพดเนาะ ป้าเดือนก็ได้ มีแต่ปลูกกับปลูกหลายลามของเขาเจ้ามา กระถางป้าเดือนก็ซื้อเอง ดินป้าเดือนก็ซื้อเองเด้พี่น้อง บ่ได้ยาก ป้าเดือนสิให้เพิ่นขนเมือบ้านลูก หมากม่วงก็สิขนเมือบ้าน เพราะว่าหมากม่วงป้าเดือนต้นยาวแล้วเบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ สูงลิบลิ่วเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ สิได้ขนเมือบ้านเบิด สูงคัก ป้าเดือนปลูกหมากม่วงหลายต้นอยู่ บางต้นก็ตายไปแล้วก็มี บางต้นก็ตายไปแล้วก็มีเนาะค่ะเนาะ ย้ายดูหลาย บัดทีนี้สิฮากเขาสิหยั่งลง ป้าเดือนบ่มีแนวรองอันนั้น รองกระถาง เขาก็เลยอันนั้น เขาก็เลยฮากขาด แต่อันนี้ป้าเดือนรองกระถางไว้อยู่ ป้าเดือนเอารองไว้ เพราะว่าป้าเดือนกันบ่ให้อันฮากเขาโผล่ลงดินเนาะค่ะเนาะ เวลาย้ายมันค่อยสิบ่ตาย เบิ่งแหน่พี่น้อง งามให้ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะค่ะเนาะ ให้กินบ่บก จกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็จบลงกับต้นไม้งามๆ Thank you, you so much, my friend. Thank you, thank you. สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ติดตามกดไลค์กดแชร์ ก็อันให้มีแต่ความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะ